สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคมนะครับจะมาวิเคราะห์ในคู่ของแอสตันวิลล่านะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับผมในพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดนะครับผมของแต่ละทีมกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของแอสตันวิลล่านะครับผมทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำได้สิบประตูนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับผมสิบประตูนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับผมทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทำได้เก้าประตูนะครับสำหรับอาร์เซนอลได้เก้าประตูนะครับผมต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับ มาดูอันดับกับคะแนนนะครับผมอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับสี่นะครับคะแนนห้าสิบเอ็ดนะครับอาร์เซนอลอันดับสี่นะครับผมทีมเยือนคะแนนห้าสิบเอ็ดนะครับผม โอเคครับส่วนแอสตันวิลล่าอันดับเก้านะครับคะแนนสามสิบหกนะครับอันดับเก้าคะแนนสามสิบหกนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นราคาเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของอาร์เซนอลนะครับเปิดออกมาต่อที่ปปนะครับผมเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำที่สองลูกครึ่งนะครับผมโอเคครับผมก็เป็นทางของทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับ ต่อเสมอครบครึ่งนะครับผมแล้วก็สูงต่ำ สองจุดห้า นะครับ กดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่แอสตันวิลล่าพบกับอาร์เซนอลนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสชนะก็เป็นทางของอาร์เซนอลนะครับมีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเจ้าบ้านนะครับผมอ่าแอสตันวิลล่านะครับผมมีอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับให้ไปเล่นที่อาร์เซนอลนะครับผมต่อเสมอครบครึ่งนะครับผมก็ราคาก็พอไปได้นะครับผมก็ไปทางของอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็เล่น สูงแรกนะครับผมส่วนราคาสูงเต็มก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่สนใจทีเด็ดหรือว่าสนใจบอลชุดนะครับผมก็มีให้ทุกวันนะครับผมมีโปรแกรมให้ฟรีนะครับผมก็ใครที่สนใจทักมาได้นะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมหรือลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ